ตัว TOA ยอดขายในประเทศเนี่ย ขายสีอะนะครับ ยอดขายในประเทศมี ผมว่ามี แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ต้นทุนเขาก็จะลง ในขณะที่ราคาขายเขาไม่ต้องลง
ปิดท้ายด้วยตัวนี้ครับ ไม่ ไม่ทราบคุณธันดูด้วยหรือเปล่า TOA ผมเห็นแวบๆมีบางโบ๊กบอกว่าน่าสนใจด้วยตัวเนี้ยนะครับ ยัง ยังน่าซื้อไหมครับ เอ่อ คุณ คุณธันสำหรับ
ที โอเอ
TOA
TOA น่าสนใจครับผม เอ่อ ผม ผมดูเองด้วย แล้วก็เป็นตัวที่เราเชียร์มาช่วงระยะ เอ่อ ตั้งแต่ไตรมาสที่แล้วด้วยนะครับ
อืม
เอ่อ ตัวนี้เข้าธีม ผมว่าเข้าธีมมากๆ ในเรื่องของ หนึ่ง คือตอนนี้เราเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Domestic Consumption จะดีขึ้น เศรษฐกิจไทยจะฟื้น และถ้าเราดูเทียบกับสมมติตะวันตกเนี่ย ผมคิดว่าปีนี้มีโอกาสที่ไทยจะน่าสนใจมากกว่านะครับ
อืม
เอ่อ แล้วก็สมมุติเราดูค่าเงินบาทเนี่ย ความจริงค่าเงินบาทก็เป็น indicator อีกตัวหนึ่งที่จะบ่งบอกว่าเศรษฐกิจของประเทศไหนจะดีนะครับ อย่างแล้วเงินบาทไทยเนี่ยถ้าดูเทียบภูมิภาคน่าจะแข็งค่ามากที่สุดนะครับ ซึ่งแปลว่าเศรษฐกิจเราน่าจะฟื้นเมื่อเทียบกับ อ่า ภูมิภาคหรือเทียบกับฝั่งตะวันตกฝั่งอเมริกาอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตัว TOA ยอดขายในประเทศเนี่ย ขายสีอะนะครับ ยอดขายในประเทศมี ผมว่ามี แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะฟื้นตามการ เอ่อ บริโภคในประเทศนะครับ พอเศรษฐกิจดีคนเริ่มมีเงิน ก็อาจจะซื้อสีมาทาสีบ้านใหม่อะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง คือยอดขายน่าจะดีขึ้นนะครับ ข้อที่สองคือว่า TOA เนี่ยเป็น เป็นบริษัทที่ปกติขายสีคู่แข่งก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ คือ คือ คือไม่ได้มีคู่แข่งใหม่เข้ามาในตลาดนะครับ การปรับราคาขายขึ้นค่อนข้างจะมี power มากกว่าสินค้าอย่างอื่นนะครับ แล้วก็จากในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ย เวลาเขาปรับราคาขายขึ้นเขาไม่เคยปรับลงนะครับ แต่อาจจะไปทำโปรโมชั่นอะไรพวกนี้แทน แต่ว่าราคาขายจะไม่ปรับลงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาปรับราคาขายขึ้นมาช่วงปีสองปีที่แล้ว หลังจากที่ต้นทุนมันขึ้นเนี่ย ต้นทุนพวก เคมีคอลอะไรพวกนี้นะครับ คือช่วงปีสองปีที่แล้วก็ค่อนข้างจะเละ เพราะว่าต้นทุนขึ้นเยอะนะครับ แล้วปรับราคาขายขึ้นไม่ทัน แต่ว่าตอนนี้ถามว่าน้ำมันพีคไปหรือยัง คิดว่าน่าจะพีคไปแล้วนะครับ เงินเฟ้อลงแล้ว เอ่อราคาน้ำมันก็ลงจากประมาณแบบเก้าสิบกว่าเหรียญตอนนี้อยู่ประมาณสักแปดสิบละ ต้นทุนต้นทุนเขาก็จะลงในขณะที่ราคาขายเขาไม่ต้องลง นะครับตัวอัตรากำไรมันก็จะ ขยายกว้างขึ้น นะครับอันนี้ข้อที่สอง ข้อที่สามคือราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างจะ ถูกกดดันมา เยอะ นะครับ ถ้าเราดูเมื่อก่อนเนี่ย ตอนดีๆเนี่ยเคยไปเทรดแบบ สี่สิบกว่าบาทด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ารันเวย์มัน ค่อนข้างจะมีพอสมควรนะครับในช่วงที่ ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยพลิกกลับจากการที่ เป็นปัจจัยกดเนี่ยตอนนี้จะมาเป็นปัจจัยที่มาสนับสนุนละ ทั้งในแง่ของต้นทุนทั้งในแง่ของยอดขายแล้วก็ทั้งในแง่ของค่าเงินบาทค่าเงินบาทก็ช่วยนะครับเพราะว่าเขา import พวก เอ่อ raw material มาจากต่างประเทศเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาบาทแข็งเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์คือกลับกับไอ้อิเล็กทรอนิกส์ที่เราพูดถึงเมื่อกี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นโอเค TOA เข้าธีมทุกอย่างกับภาพเศรษฐกิจณตอนนี้ครับเราก็เลยคิดว่าค่อนข้างจะน่าสนใจ
เป้าพื้นฐานปลายปีหลักทรัพย์กสิกรให้ TOA ไว้เท่าไหร่ครับคุณธัน
เราให้ไว้เอ่อสามสิบแปดบาทครับผม
อ๋อ เป้า สามสิบแปด บาทประมาณนี้นะครับคุณธัน
ครับ
สำหรับ TOA นะครับ ท่านที่สนใจอยากจะลงทุนในการเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองประสงค์อยากจะเข้าไปชมย้อนหลัง Money Plus ออนไลน์ของเราทั้ง สิบเอ็ด หลักสูตรที่ผ่านมาเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับ หลักสูตร สิบเอ็ด ท่านอาจารย์ป๊อป เจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal หลักสูตรที่ สิบ ครับ ใครเป็นแฟนท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชู นี่คือเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาดขาลงนะครับ เอาไปปรับใช้ได้ดีมากๆกับตลาดแบบนี้นะครับนะครับ นี่คือหลักสูตรที่ สิบ นะ เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด U-turn โดยท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชูนะครับ นี่คือหลักสูตรที่ สิบ หลักสูตรที่ เก้า ครับ เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก เน้นวินัยเป็นหลักครับ วินัยสำคัญมากๆนะ หลังจากเราวิเคราะห์วางแผนสิ่งที่สำคัญมากๆที่ต้องทำตามมาก็คือต้องใจแข็งมีวินัย ซื้อคือซื้อขายคือขายคัดคือคัด นะเป็นพื้นฐานสำคัญมากๆ ซึ่งอาจารย์ป๊อปปูไว้ได้ดีมากในหลักสูตรที่ เก้า นะครับ เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก ท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจ นะครับ ใครสนใจกลุ่มแบงค์ครับ นี่เป็นหลักสูตรที่ ได้รับ ความชื่นชม แล้วก็พูดถึงเยอะมาก ทั้งมุมมอง ความรู้ประสบการณ์ ตำรา การยกตัวอย่าง Case Study การวิเคราะห์ Business Cycle และ Business Model สิ่งที่จะเข้ามา disrupt Bank นะอาจารย์เออ่านขาด แล้วก็นะครับเป็นการให้เสมือนเครื่องมือจับปลานะทำให้เรามีความรู้ แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการเข้ามาลงทุนหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับ นี่เป็น Money Plus Online ศูนย์ศูนย์แปด ทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมนะครับ เจ็ด ครับนะตลาดแพนิคเงินเฟ้อพุ่งนะครับ หลักสูตรที่ หก ครับ Basic to Digital Assets จารย์แชมป์หลักสูตรที่ ห้า หลักสูตรที่ สี่ ครับนี่ครับ Trend is your friend นะเป็นการเล่นไม่สวนแนวโน้มตลาด แล้วก็เป็นการเล่น นะเพื่อนะต้องการจะกินคำใหญ่ขึ้น มากกว่าระยะเวลา หนึ่ง วัน นะเล่นรอบอะเล่นรอบ อันเนี้ยอาจารย์แชมป์ให้ท่าไม้ตาย นะสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงได้เป็นอย่างดีมากๆนะ อันนี้หลักสูตรที่สามนะ หลักสูตรนี้มีอาจารย์กิตพลก็จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์เล่นยากครับ ถูกรอบได้ตังผิดรอบจุกถึงไส้แตกได้ถ้าไม่มีความรู้ ส่วนท่านอาจารย์แชมป์เนื้อหาอันเนี้ย เหมาะมากสำหรับการเอาไว้รับมือกับการเตรียมจะเก็บภาษีขายหุ้นในไตรมาสสองถ้าไม่เลื่อนถ้าไม่เปลี่ยน นะเล่นเดย์เทรดไม่รู้ว่าจะคุ้ม แค่ไหนกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้น นะใครเก่งใครคุ้มก็ก็แล้วไป นะแต่ใครยังไม่ชำนาญยังไม่เจ๋งเนี่ย นะครับยังยังขาด นะฝีมือหรือว่ายังประสบการณ์ไม่พอการเล่นลงทุนรอบใหญ่ นะ swing trade เนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่น่าจะเหมาะ นะครับเพื่อใช้รับมือเบื้องต้นกับต้นทุนที่จะเพิ่มสูงขึ้นกับการเตรียมจะเก็บภาษีจากการขายหุ้น ฉะนั้นครับถ้าสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ นะครับสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตรงนี้ง่ายๆเลย นะครับหรือคุยกับทางแอดมินนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ และโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปรสิบหกครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับคุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิคสามเล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะ นะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ฉบับปรับปรุงใหม่ หนึ่งพันสองร้อย บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเต็ม สาม เล่ม สามพัน สี่ร้อยแปดสิบ เหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond สาม ชิ้นนะครับสนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง ไลน์ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ